สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็ จะมาร้องเพลงดวงใจนะครับ เป็นเพลงประกอบละครเพชรตัดเพชรแล้วลองฟังผมร้องนะครับ ว่าผมจะร้องเป็นยังไงบ้างนะ
ลา ลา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  ลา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  ลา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  ดวงใจ ทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้ ถึงอยู่ห่างไกล ก็ยังส่งใจไปถึง อ้อมแขนของฉันคอยสัมพันธ์รักอันตราตรึง คอยวันสุดซึ้งจากดวงใจ ที่จริงจังมั่นคง เธอเป็นคนต่างแดน แต่แนบแน่นด้วยไมตรีสูงส่ง มีความรักมั่นคง ไม่มีผู้ใดเสมอ เธอเป็นแสงสว่าง พรางดังเพชรประกายเลิศเลอ ฉันได้จุมพิตจากเธอ ฉันภูมิใจและสุขใจทุกคืนวัน ลา ลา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  ลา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  ลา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  ดวงใจ ทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้ ถึงอยู่ห่างไกล ก็ยังส่งใจไปถึง อ้อมแขนของฉันคอยสัมพันธ์รักอันตราตรึง ดวงใจ สุดซึ้ง จากดวงใจ ที่จริงจังมั่นคง เธอเป็นคนต่างแดน แต่แนบแน่นด้วยไมตรีสูงส่ง มีความรักมั่นคง ไม่มีผู้ใดเสมอ เธอเป็นแสงสว่าง พร่างดังเพชรประกายเลิศเลอ ฉันได้จุมพิตกับเธอ ฉันภูมิใจและสุขใจทุกคืนวัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่านหนังสือก่อน